มึงอย่าเถียงกูห้ามเถียงกูกูบอกมึงมึงต้องฟังกู
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ จะเป็นการทายพ.ศ.เกิดของนักมวยยุคลุงมิงกับลุงลาน คือกติกาก็คือให้ลุงมิงเป็นคนเอ่ยชื่อนักมวย
เอ่ยชื่อ
ให้ลุงลานเป็นคนบอกพ.ศ.เกิดของคนนั้นที่ลุงมิงเอ่ยขึ้นมา เรายังมีผู้ช่วยเสริมอีกนะ อยู่อเมริกา เดี๋ยวจะลุ้นว่าเราต้องใช้หรือเปล่าผู้ช่วยเสริม โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าไงคลิปนี้ให้ลุงลานกับลุงมิงคุยกันเลยนะคะ แล้วถ้าหมดแล้วลุงเรียกหนูได้เลยนะคะลุงมิง
ครับพุทธล้อเหล็ก
2495
ภูผาน้อยวรวุฒิ
2494
ดาวนินทรีสวิน
ผ่าน
ชาริศเจ้ามงกุฎ
ผ่านไม่ทัน
ใกล้ลุ่ง
ใกล้รุ่ง2493ลูกแม่แต่ทองใช่ไหม
บุรีรัมย์ สวนมิสิกวัน
2495
แก้วสิพอแดง
แก้วแก้วเคยต่อยใช่ไหม แก้วผ่านประวัติมาเก
ธงศักดิ์สิพอแดง
ธงศักดิ์501
ชาญศักดิ์
ชันศักดิ์
พรทวี
98
พอศักดิ์น้อยสิทธิ์ช่าง
อันนี้อันนี้เคยชกกับพี่ใช่ไหมโอเคอันนี้ก็07พวกนี้07
โคบาน
โคบาน09เรียนอะไรเพชร
น้ำพ่นนะ
นำพล12
หน้าเปื่อย
นำขบวน16
ภูลลาบสานิรันดร์
ผุนลาบ04
สิงห์ทอง
สิงห์ทองไหนสิงห์ทองประสบชัย
ประสบชัย
สิงห์ทองประสบชัยอ๋อ
สิงห์ทองประสบชัยผมแดง
สิงห์ทองประสบชัย500
ฝนหลวงอ่ะ
ฝนหลวงนี่ยังกำกึ่งอยู่ ประมาณ หลังไอ้มาดหรือประมาณนี้แหละประมาณ06เนี่ยยัง
สมิงหนุ่มสิทธิบุญธรรม
002
กิติ
กิติ02
ราชบุตร
ราชบุตร004
วังจันทร์อ่ะ
ต้องชัน10เด็กเมื่อวานก่อนเลย
โอโรโน
โอโน16
เนอะ นพเดชอ่ะ
นพเดชไอ้นพเดช
เด็กสิงห์บุรี ใช้ได้มัน
พวกนี้อยู่แต่นี่ไม่คือคุณอะไรนะแต่มันอยู่ประมาณหนึ่งกว่านี่แหละ
พยัคฆ์ดำผลเจริญ
ผ่าน
จำปาทอง
07
เนอะ
12 มกราคม 2507
ขายข้าวแกงอยู่
กองสมุด002
ไอเตี้ย มาเฟืองรู้อยู่มาเฟืองอ่ะ
2499
ส่วนที่เขาเท่ากู
ก็เท่าคุณนะครับ
เลย เท่าอามินไปคนนี้ สันเพชร
สันเพชรไหนสันเพชรลูกรังสีป่ะ สันเพชร08ประมาณนี้นะ
เดี๋ยวหนูจะถามลุงต่อเอง ฉมวกเพชร
05
05
พวกเซียวไอ้มาดเนี่ยพวกนี้
ลุงบังล้อเก่งกาจ
กาดเก่งกาด
อ๋อเก่งกาจน้อยเก่งกาจน้อย 04
มาเลาะ
เก่งกล้า
เก่งกล้า03
สามารถประสานมิตร
002
โนมัน
น้องคายไปยัง
ถ่ายยัง
ใช่แล้วค่ะ
คายยัง หนองคาย2497
โอ้สมิงหนุ่ม
02
เจริญทอง
เดินทอง12 41 มิถุนา2512ครับผม
หนุมานค่ะ
หนุมานอันนี้หนุมานอยู่ประมาณ4 พ.ศ. 4เนี่ยนะ
แสงเทียนน้อย
09
วีรพล
วีรพล11
เจริญทรัพย์
14
ยอดขุนพล
ยอดขุนพล16
หลังสวน
หลังสวน10
ลำน้ำมูล
16
หูลุง
น
พนมทวนเล็ก
09คือพวกพี่มิ
เชอรี่
เชอรี่12
เพชรพะเยา
เพชรพยาว99ว่าเพชรพยาวไหนเพชรพยาว
ผลทรัพย์
ใหม่หรือเก่า เกตอาดีนี่ป่ะ
ใช่เกียรติอาดี
เพชรพยาวดี08
อ๋อแซมสัน
สั้น15
นี่สกัด
สกัด501 01
ลุงชีพวิชาน้อยนี่
91 2491
มั่นใจไหมคะลุง
มั่นใจ ถ้าผิดก็ไม่เป็นไร
คฤหาสน์
11นะ
พายัพ
พยับนี้ยังสองจิตสองใจอยู่นะ แต่ไม่500ก็01เนี่ยแต่ตอบว่า500 501
ตอบว่า501นะคะลุง แต่ถ้าใคร
ใครมั่นใจไม่มั่นใจก็โทรมาถาม
มั่นใจ คอมเมนต์ก็ได้คอมเมนต์เลยค่ะถ้าใครมั่นใจอันไหนก็คอมเมนต์ได้เลยค่ะ
<laughs> เอาคอมเมนต์เลย
นำศักดิ์น้อย
นำสักน้อยเนี่ยประวัติมันไม่ค่อยผ่านหูเท่าไหร่นะไม่ค่อยได้อ่าน
แปลว่าผ่านแล้วลุง
ผ่านแต่แบบนี้ไม่
อาฮิปปี้
ฮิปปี้ก็11คมพยัก13บอกสองคนพี่น้องเลย
โอเล่
โอเล่ก็15ไงโอเล่บอกว่า
เอางี้เดี๋ยวหนูจะโทรหา คนคนหนึ่ง ที่เขาอาจจะแบบมีนักมวยในดวงใจอีก
ก็อาจจะพลาดอันนี้ที่ตอบหนูว่าอาจจะพลาดอาจจะไม่เต็ม 100% ใช่ไหมที่เล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะอาจจะไม่เต็ม 100% เดี๋ยว
ที่ ลุงบอกไงที่ลุงตอบอ่ะ
หาตัวช่วย
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ใคร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่เรียกหนูว่าอะไรนะ พี่คะที่รักหนูมีคำถามจะ <laughs> มีคนหลบกล้อง
เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีสวัสดีพี่สวัสดีเพื่อน แล้วสวัสดีอะไรมึงงานมาอะไรจะกลับอ่ะ
กูนะสิงหาไปปลายอ่ะ
อ๋อสิงหาไปปลายเดี๋ยวมาไม่เป็นไรอันนี้มันมาไอ้ถ่ายกับพี่มิงเฉยๆนี่ถ่ายไปพี่มิงนี่
เออเออ
สบายดีเพื่อน มึงกูเลิกกินแล้วมึงไม่อยู่
อืม
เลิกกิน
เออ
อ๋อเลิก
ก็เพื่อนไม่อยู่จะไปกินทำไม
อ่า
ไม่มีเพื่อนกิน
ดีแล้วหยุดอย่าไปเดินกินไปกินเอา
เออ อ่า เดี๋ยวกินมันตก
กินนะดี
โอเคโอเคโอเคสบายดีนะ
สบายดีเดี๋ยวผมกลับนู่นน่ะ สิงหา
โอเคเขาเจอกันอีกหลายวัน
โอเค
อืม
ที่รักค่ะคือตอนนี้เรากำลังเดี๋ยวให้ดู
สอบ อืม
นี่คุยกับพี่ม่านอยู่นะคะ
อืม
ตอนนี้
ฮะ
หนูกำลัง จะเอ่ยชื่อนักมวยยุคพี่มาแล้วก็ให้ลุงลานเป็นคนบอกพ.ศ.เกิดเขาแต่ตอนนี้หนูใช้สมุดเล่มนี้ของพี่อ่ะหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว หนูนึกไม่ออกแล้วแต่ว่าหนูยังคิดว่ามันยังไม่100% มันยังต้องมีอีก พี่มีแบบเอ่ยมาให้หน่อยค่ะมีไหมคะ
มาที่ยังมีนะก็มีพวกพี่เขาเด็กตึกพี่ต้อมขาวสดอะไรพวกเนี้ย
อ้าวลุงตอบเลยค่ะ
อืมอืม ประเด็จศึกเกิด500
พี่พระเด็จศึกเกิด00 2500
500 00มันก็ถูกแล้วไง
500อามิงอ่ะ
มิง99รู้แล้วคุยกันแล้ว
อ๋อ99อ่ะ
เออ
ที่รักพี่ยกโทรศัพท์ขึ้นอีกหน่อยนึงเสียงไม่ค่อยได้ยินของพี่อะค่ะ
ชาน้อยอ่ะ
อ่ะพูด
ชาน้อยอ่ะ
วิชาน้อย2491
อ๋อมันรู้จริงนี่หว่า
เออเอาแล้ว
เดี๋ยว
ถามที่เคยชกกับมึงใครใครบ้างบอกดิ
ตั้งแต่ดูเลยนะ
เอาเลยที่รัก
ตั้งแต่ดังๆอ่ะช่วงดังที่เราที่มา
ตั้งแต่
ไม่ต้องเกรงใจ
มานอย่างเงี้ย
ฮะ
อนุมาน
ตั้งแต่รุ่นพวกนี้แหละรุ่นว่าบางครั้งน้อยมาน้อยมาเนี่ยแหละ เออ
อนุมานนี่ศูนย์อะไรวะ02ป่ะ
อนุมานไม่ถึงสุมานมัน04อ่ะ
ถ้าพี่เอ่ยชื่อนักมวยมาถ้าลุงลานผิดนี่คือเตะเป้านะ พี่ต้องคิดดีๆนะลุงลานสิเมื่อกี้ลุงมิงก็เตะไปแล้วยกนึง เอาพี่ต้องช่วย
ไอ้หา นั่ง
เดี๋ยว
หอบ
ก็ตายพอดี
คิ
นั่งหอบกูตายนะ
ดยุคของพี่ออกมาที่รัก
ยุคตอนช่วงดังๆอ่ะช่วงดังที่มึงต่อยมาเนี่ยรุ่น
ก็มีพวกนี้เราก็พอรู้อย่างสมิงหนุ่ม
เออเออสมิงนุ่มมัน
หนองคายพระหัส
เอออันนี้ก็ตอบถูกหมดแล้ว
ตี
เออในใจกูบอกอีกทีก็ได้พวกเนี้ย
แต่รู้อยู่มึงจำปีเกิดมวยแม่นอยู่พรสวรรค์นั่นนี่
เฮ้ยหัวเว้ยหัวเว้ย
หัวแม่พรสวรรค์นะ
หัวแม่นหัวแม่น
หัวสวรรค์ได้
เออหัวสวรรค์เอาจริงๆที่บอกว่าไอ้ที่ต่อยรุ่นพวกเราไงที่ไม่เคยต่อยหรือต่อยกับเราอะไรเงี้ย ทีนี้
มันก็รุ่นนั้นก็เนี่ย มันก็ห่างกัน2-3
ที่
ปี
เออใช่ไม่รุ่นเยอะ มากๆก็จริงอยู่แต่ว่าเราเคยอ่านประวัติเขาไงอ่านประวัติแล้วมันจำได้มันอยู่ในหัวไงสมอง
แสดงว่าความจำยังเป็นเลิศอยู่ อันดับหนึ่งเรื่องความจำไอ้ต้อยสอง
ไอ้ต้อยจำอะไรไอ้ต้อยอ่ะ
ไอ้ต้อยมันก็จำแต่เรื่องอดีตของมันนะเด็ก
เออแค่นั้นแหละต้อยก็รู้อยู่นิสัยแม่งแค่นั้นแหละ
ลุงมิงนั่งข้างลุงได้
จะมีอะไรไงพวกเราเฮ้ยมึงฟังกูดิฟังกูดิ
คุยกันได้
จะ นี่นั่งกับพี่มิงด้วยกันนั่นแหละ แต่คนไปชิด
ถามถึงแล้วตอนนี้กองถ่ายก็เปิดยัง
ยัง สิ้นเดือน
ยังเหรอ
สิ้นเดือน
สิ้นเดือนเหรอ
ม่านยังมีค้างละครยังค้างอยู่ มีไหม
มีค่ะชาติพยัคฆ์
อ๋อ
เก็บเงินเก็บเงินเดือนเก็บเงินเยอะๆนะเดี๋ยว
โอเค
มาแบ่งกันใช้บ้างทีเนี้ย
เดี๋ยวกูกลับไปก่อนเดี๋ยวนัดเจอกัน
โอเคได้ไม่เป็นไรก็คุยกับ
โอเค
มอสก็คุยแล้วบอก
พี่นะพี่ขอบคุณ
เดี๋ยวเจอกันนะมิ่งเดี๋ยวกลับไปแล้วเดี๋ยวมานั่งคุยกัน
รู้เข้าใจอยู่ไอ้วันนี้จะมาเพราะว่ามันยังไงไม่รู้เห็นมอสเขาก
ขอบคุณลุงให้หนูด้วยสิ
็ เลยพาพี่มิงมาไง แล้วก็ว่าพุ่มพวงตายวันไหนเกิดวันไหน
รู้ไปหมด
รู้ไปหมดอ่ะ
จำขนาดนั้นเลยอ่ะ
นี่กู มันระดับแล้วมีระดับนี่เลยไงบอกนะก็พี่พวกพี่พุทธเนี่ยก็95
อ่า
พี่ไก่ก็97
97ใช่
นรงน้อย500เผด็จศึก500แล้วก็พี่ชันชัยมุพุรบาอะไร
พี่เหียว
พี่เมียนนั่นก็500
500พี่เต้
พี่เต้99แม่นไหมแม่นยังแม่นยัง
แม่นแม่นแม่นอยู่
ถ้าไม่แม่นมึงโทรศัพท์ไปถามกันเลยทุกคนที่กูบอกมึง
ยกเพชรลุงตุ่ม
เออ
แต่กล้องตอนนี้
โอเคแล้วเดี๋ยวไม่คุยกัน
ก็สามารถนี่กูหลับตาพูดก็ถูก วันเดือนปีเกิดอะไรมา
ต้องจำแม่นอยู่แล้วแหละวันเดือนปีเกิดกูอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้ของมึงไอ้ของมึงพิเศษต่างหากอยู่แล้วแต่ของคนอื่นน่ะ อย่างพวกไอ้เอาใหม่ๆเดี๋ยวมึงอยู่กับไอ้อะไรได้ ไอ้ชัดชัยไผ่สีทองอ่ะพศอะไรรู้ป่ะ
ชัดชัยไพศาลทอง
ใครนี่นะ
สามารถสอง
มันไม่รู้ไอ้พวกนี้กูไม่รู้อ่ะ
ชาญชัยบุรพา
ลูกน้องมึงแท้ๆมึงยังไม่รู้ใช่ไหมมึงสู้กูไม่ได้อย่างนั้นนะ
มันหนึ่งกว่าเท่าไหร่รู้22นี่แหละ
17
17 อะ
โอ้ หาต้องกูให้กูสอนมึงไงฮะ
ไม่รู้ไอ้พวกนี้กูไม่รู้อายุมันหรอก
มันต้องจำไปมั่งดิ
ไม่รู้อายุไอ้สอนสินน่าจะอ่อนกว่ากู2 ปีป่ะ
ไอ้ไม่สอนศิลป์มันรุ่นเดียว05 05เหมือนกัน
05อ่ะ
กูอ่านประวัติหมดแล้วอ่านประวัติแล้วกูยังพูดบอกเนี่ยอย่างพวก05กับพวก มีมึงไอ้
ไม่รู้หรอก
ไม่ไอ้05มีมึงมีไอ้เชียนมีไอ้พวกนี้แหละเชียนไอ้เชา
นะ
เชาแล้วก็นี่แหละ
บางคาน้อย
ไอ้บางคำน้อย06
เฮ้ยเมย์05มัน05
06เชื่อกูมึงโทรสามมึงรู้ดิ มึงบอกกูอย่างนั้นเนี่ย
ต้องอะ
มีไอ้นี่004ไอ้พยับน้อยที่ตายไปน่ะ04
อ๋อพยับน้อย04
เออแล้วก็ไอ้นั่นไอ้อะไรเรื่องนิมิตสอนที่คุณนั่นก็06นะพวกนี้ตะวันคาน้อยก็06พร้อมกันพวกนี้ ไอ้ราชบุตร04พวกรุ่นเนี้ย แม่นยัง
แม่นแม่นเชื่ออยู่
แล้วก็
ความจำดีอยู่
ไอ้นี่อยู่ไอ้ขาว02ไอ้โซฟก็02
อืมอืม
ถ้าว่ากูไม่แม่นมึงโทรศัพท์ไปถามเขาดูอีกทีนะ
อันไหนถ้ากูไม่เชื่อกูโทรถาม
เอาจริง ไอ้โวก็03ไอ้วอนก็005
ไอ้โวเว02เหรอ
ไอ้โว03มึงอย่าเถียงกูห้ามเถียงกูกูบอกมึงมึงต้องฟังกู ไอ้โว02ไอ้บอยวอน03ไอ้ อะไร ไอ้ตัวเล็กๆไอ้อะไรไอ้พูดลาบนะ04
อืม
ไอ้เสกสรรไอ้เล็กนะ500
เฮ้ยเสกสรร
500 500 500มึงไม่ต้องเถียงกูบอก500 500ดิ
เหรอ โอเค อะไรแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวกูกลับไปคุยกัน
โอเคโอเคเอาเข้าใจเพื่อน
ต้มไก่ลวกกินก่อน
โอเคโชคดีนะเพื่อน
โชคดีเพื่อน
ครับครับครับ
นะ ซ้อมมวยเปล่า
หนูไม่ได้ซ้อมมวยเลยค่ะ คุยกับลุงอยู่
งั้นคุยกับลุงไปก่อน
โอเคค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เรามาช่วงท้ายเกมกันแล้วนะคะ ลุงลานของเราอ่ะความจำดีมากแต่ถ้าใคร ยังมีข้อขัดแย้งหรือโต้แย้งในเรื่องของพ.ศ.เกิดของนักมวย
ทัน
หลายๆท่านที่ลุงรามได้ตอบมานะคะ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ นะคะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอขอบคุณลุงรามแล้วก็ลุงนิงด้วยนะคะลุงขอบคุณค่ะ
ครั
คร
บสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย